วันศุกร์นะฮะ วันที่ใครหลายคนชอบ 212 อัลสตอม 4204 คนรอขึ้นเยอะนะฮะ วันนี้วันศุกร์หรรษานะครับ
โปรดทราบที่สถานี
วันที่ใครหลายคนต้องฉลองนะฮะ
ผู้โดยสารที่จะมาส่งด้วยสถานีถึงสัมภาระการโดยสารขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านนำลงให้ครบถ้วนถูกต้องด้วยค่ะ ขบวนรถที่เข้าเทียบชานชาลาสถานีขณะนี้เป็นขบวนรถธรรมดาเที่ยวล่องขบวนที่ 212 ปลายทางสถานีกรุงเทพ มีตั๋วโดยสารนำสิ่งของสัมภาระของท่านขึ้นจัดหาที่นั่งบนขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อย ท่านผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารรถธรรมดาขบวน 212 โปรดนำสิ่งของสัมภาระของท่านขึ้นจัดหาที่นั่งบนขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยค่ะ
ช่วงเช้านะครับ ที่ชุมแสง รถธรรมดา212คนก็จะเยอะ นะฮะโดยเฉพาะวันจันทร์ถึงศุกร์ ช่วงนี้ก็เปิดเทอมแล้ว ช่วงนี้ก็เปิดเทอมแล้วนะครับ หลายโรงเรียนเลย เมื่อวานก็เพิ่งเปิดวันแรกนะครับ โดยส่วนใหญ่นะครับ
คือคุณโพและนครสวรรค์ เป็นสถานีต่อ
โอเคก็ ถ้าไม่นับวันนี้นะฮะ แล้วเหลืออีกประมาณ 4-5 วันนะครับ ที่เราจะเดินทางกันนะครับ ตามเวลานะครับ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงเปิดเทอมและ หลายๆโรงเรียนโดยส่วนใหญ่นะครับ หลายๆโรงเรียนโดยส่วนใหญ่จะเปิดกันตั้งแต่เมื่อวานนะครับ บางโรงเรียนก็เปิดตั้งแต่วันที่ 7 พฤษภามาแล้ว 1 พฤษภามาแล้วนะฮะ